ครับ สวัสดีครับพี่น้องไทยอีสานที่รัก วันนี้ผมมีผญาไทยอีสานสิมา เว้าผญา เพื่อความบันเทิงใจบ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะลองฟังเบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบปูนกัน เกิดเป็นคนอีสานต้องฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ช่วยยู้ช่วยชูอย่าย้านลืน ไผเฮ็ดผิดให้ช่วยเว้า แก้ไขดอกให้ช่วยกันพี่น้องเนาะช่วยกันเด้อไผผิดก็ช่วยกันเบิ่งกันแยงพี่น้องเนาะสำหรับผญาไทยอีสานเนาะพี่น้องเนาะ อีกคำหนึ่งพี่น้องเนาะเพิ่นว่าก้าวหนึ่งที่พลาดพลั้งคือก้าวหลังที่มั่นใจพี่น้องว่าสิย่างทีหลังหรือว่าก้าวก่อนเฮ็ดทีหลังตามหมู่เพิ่นก็สิ ก้าวอย่างช้าๆอย่างมั่นใจดีกว่าฟ้าวไปฟ้าวกระโดดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเดินทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้เขาเหยียบตายก็ตายหน้าพุ่นเขาสิเอิ้นว่าหาญพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ๋ย สิเฮ็ดหยังต้องเฮ็ดให้สำเร็จเด้อพี่น้อง คันบ่สำเร็จเฮ็ดครึ่งๆกลางๆเพิ่นก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ประสบความสำเร็จต้องมั่นใจเฮ็ดหยังให้เฮ็ดถึงที่สุดดีบ่ดีก็ เรียกว่าประสบความสำเร็จบ่ประสบความสำเร็จก็อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตั้งใจเฮ็ดให้ดีเด้อพี่น้องเนาะ เก่งไม่สำคัญขยันสิน่ากลัวพี่น้องเพิ่นว่าคนเก่งนี่บางคนก็เอาตัวรอดบ่ได้เด้พี่น้องเก่งเลือกงานเลือกการ แล้วก็เป็นคนขี้คร้านก็หลายอยู่พี่น้องความคิดที่ดีแต่ว่าบ่ลงมือทำนะครับ ขยันนี่โอ้ยเลาเฮ็ดเฮ็ดเวียกได้ซุแนวพี่น้อง หนักเบาเอาสู้ได้ซุแนวพี่น้องสามารถเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูผู้อื่นได้หลายคนพี่น้องคนขยันเนาะขยันหมั่นเพียรหนักเบาเอาสู้สามารถต่อสู้กับชีวิตหรือว่า ครับอืมปัญหาต่างๆเอาตัวรอดได้ครับด้วยคนขยันหมั่นเพียรนะพี่น้องเนาะขอบคุณที่รับชม ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มไทยอีสานเด้อครับขอบคุณครับ